สวัสดีครับ สวัสดีครับลืมเปิดไมค์เปล่าวะ <laughs> โฟลืมเปิดไมค์ของตัวเองเปล่าวะ สวัสดีครับ GSH+ UPDATE XTRA ครับผม
ครับผม
กลับมาแล้วนะฮะ
อ๋อโทษดีฮะโทษดีฮะเมื่อกี้เสียงเปิดไมค์เองดังไปหน่อย
นะ
<laughs> เออ
ใช่ใช่ใช่ก็พบกับผมคนเดิมนะฮะ กองโฟนะครับ
ครับผมเจอกันแบบนี้ฮะทุกวันจันทร์นะฮะ
นะ
6:30 นะทาง twitch.tv/Fourtytv44 นะฮะ
นะ ก่อนที่จะเริ่มเข้าข่าวนี้ถามคุณผู้ชมกันหน่อย ตอนนี้เป็นไงบ้างฝนเนี่ย
ตอนนี้วันนี้ฝนตกกันทั้งประเทศเลยเนาะ
ใช่ ฝนตกกันทั้งประเทศจริงๆ คือบ้านผมอะ ตก เท่าที่ผมตื่นมาเนี่ย บ่ายโมงคือตก แล้วก็หยุดช่วง เที่ยงบ่ายๆนี่แหละ ตกช่วงหนึ่งแล้วก็หยุด
อ่า
แล้วก็ยังไม่ตก แล้วก็ตกอีกทีก็เว้นระยะ15 นาทีประมาณเนี้ย
อ๋อเหรอ
แล้วก็ตกอีกครั้ง แล้วก็หยุด
อ๋อ
แล้วก็หยุดยาวเลยตอนเนี้ย
อ่าฮะ
แต่ในขณะเดียวกันที่ บ้าน ยายผมก็คือที่อุบล ก็
อ่า
ตอนนี้ตลาดพิบูลมังสาหารนี่ก็ท่วมละ
โอ้โห อ่ะ
แต่ไม่รู้ว่าบ้านผมท่วมไหมนะ
เออ นะฮะก็
เพราะผมอยู่ร้อยเอ็ดตอนนี้
กรุง ก็ทางแม้กระทั่งกรุงเทพนะฮะก็ยังมีหลายจุดที่แบบว่ายังน้ำท่วมอยู่เลย ก็มี
ใช่
นะแถวเส้นลาดก็เส้นลาดก็ท่วม เออ เส้นลาดก็ท่วมแถว โอ้ยมีหลายจุดอะ ที่ท่วมอยู่นะฮะผมตามข่าวอยู่นะฮะแต่ในขณะเดียวกันบ้านผมก็ตกประมาณเริ่มตกประมาณบ่ายโมงแล้วก็หยุดตกหยุดตกจนหาใหญ่เมื่อตะกี้เนี่ยฮะแล้วก็เพิ่งหายไป
ท่วมหลายที่จริงๆ
<laughs> เออ นะฮะมี ก็ใครตกอะไรที่ไหนก็บอกมาวันนี้นะฮะข่าวตาของ
นะช่วงนี้พายุเข้าด้วยไง
ใช่พายุโนรูโอ้ยเพิ่งสลายไปเอง แต่กรมอุตุเขาบอกว่าเขาเนี่ยไอ้ฝนพวกเนี้ยก็จะจบวันนี้แหละพรุ่งนี้ก็ไม่น่ามีแล้ว แต่คราวนี้ก็ติดตามพยากรณ์อากาศกันต่อไปเนาะ
ครับผม
อ่ะ เอามานะครับอัปเดตข่าวสารวงการเกมโชว์ดีกว่านะครับ แต่เผอิญว่า
ครับผม
ช่วงสุดสัปดาห์นี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ
ไม่ค่อยมี ต่างประเทศก็ไม่ค่อยมีนะฮะ
ต่างประเทศไม่เจอครับต่างประเทศไม่เจอเลยวันอาทิตย์นี้ <laughs> หาย
นะ ไม่เจอ ไปกองกับไอ้อันนั้นแล้วไงของวันเสาร์อ่ะ
เออ
เออ
<chuckles> เออ
นะ
ใช่นะฮะ ก็มีแต่ว่ารายการ Workpoint ก็จะมีการเปลี่ยนไปเวลาออกอากาศใหม่ คือรายการใหม่ที่จอรอนี่ก็คือต้องเลื่อนออกไปก่อน เนื่องจากว่ามี
ต้องเลื่อนไปก่อน วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลใช่
เนาะ ซึ่งตอนนี้ก็เข้า16ทีมสุดท้ายแล้ว
นะฮะนักตบสาวไทยนี่คือทำผลงานได้เก่งดีมากเลยนะช่วงนี้
นะ ใช่ตอนนี้16ทีมแล้วนะ เออ
16 ทีมนะฮะ
อ่ะ
เนี่ย
งั้นก่อนเข้าอันนั้นอะเข้าว่ารายการไหนเปลี่ยนแปลงบ้างเราพูดตารางก่อนดีกว่า
นี่
ตารางว่าวอลเลย์บอลเนี่ย ยังไง ก็วันพรุ่งนี้นะครับ4ตุลาคมนะฮะก็จะเป็นไทยเจอกับแคนาดานะ อันนี้รอบ16ทีมสุดท้ายนะ แล้วก็วัน
ไทยแคนาดา
พุธที่5วันพุธที่5ก็จะเป็นไทยเจอกับเยอรมนีนะ แล้วก็ข้ามวันพฤหัสไปนะเป็นวันศุกร์นะฮะไทยเจอกับเซอร์เบียนะครับผมแล้ววันเสาร์นะฮะไทยเจอกับอเมริกานะฮะ เวลานะครับ 19:45 น.นะครับผมก็ยาวๆนี่เลย 19:15 น.จำไว้นะฮะ4 วันนี้
ครับผม นะฮะ รายการที่อยู่ณเวลานั้นก่อนหน้านี้นะฮะอย่างปัญญาตลาดแตกกับไมค์วันนี้ก็จะล่นเวลาลงไป <chuckles>
ใช่แล้วก็ ไอ้วอลเลย์บอลก็จะมี rerun ของเขาด้วยไง
ก็
อย่างวันที่4ก็ rerun พรุ่งนี้วันที่5เป็น 9:20 ก็ช่วงเวลาไม่หมดนี่
ก็
ไม่หมด
ก็ตอนนั้นมาว่างอยู่ก็ลงได้แหละเผื่อใครดูไม่ทันอะไรเงี้ยแบบติดดูรายการอื่นแต่ดูช่องอื่นดูอยู่อะไรเงี้ยกลับมาดูได้รีรัน
ลงได้ ใช่
นะฮะ
วันที่4วันที่5ก็รีรัน 9:20 เนาะ
นะฮะก็
วันที่7วันที่8ก็บ่าย 2
2 โมง ช่วงว่างเหมือนกัน <chuckles>
ต้องว่างเหมือนกัน ก็รีรันได้
เอ๊ะแต่วันอาทิตย์ไม่น่าว่างเท่าไหร่นะ <chuckles>
วันอาทิตย์
มันว่างชั่วโมงแรกอะแต่ว่ามันชนชิงร้อย
บ่าย 2
<chuckles>
ใช่
ก็คงอาจจะได้งดสักอาทิตย์หนึ่งไม่เป็นไรมีต่อ
ก็ตั้งอาทิตย์นึง หรือไม่ก็ชิงร้อยก็จะไปเลื่อนไปเวลาอื่นอะไรเงี้ย
ก็
อาจจะบ่ายโมงอะไรเงี้ย
อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าอ่ะก็ว่ากันต่อไปนะครับ อ่ะ
ก็รอติดตามกันได้
ก็ใคร ก็ เชียร์ด้วยนะครับไปให้ถึง8ไปให้ถึง4ไปให้ถึง2ไปเลย <chuckles> เนาะ
แล้วก็เป็นชนะเลิศ1ที่ 1นะ
นะครับ เป็นกำลังใจให้นักตบลูกยางสาวไทยเราด้วยอ่ะ
อ่ะ เนื่องจากว่าเนี่ยแหละฮะ วอลเลย์บอลก็เลย มันก็ต้องมีรายการที่ทบๆไปเลื่อนๆนะฮะ อย่าง The Steamer ฮะ ก็ตอนแรกจะออกอากาศวันไหนอะ
เดี๋ยวนะเน็ตหลุด แป๊บนึง
อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตค้นหาก่อนละกัน The Steamer ตอนแรกจะออกอากาศวันไหนนะ
อ่ะโอเค The Streamer นะครับแต่ตอนแรกจะมาตักเขาบอกเดือนตุลาคมไม่ได้บอกวันที่เป๊ะๆ <laughs>
ก็เนื่องจากวอลเลย์บอลนะ
แต่ ตอนนี้ วอลเลย์บอลเขาเลยเลื่อนมา
ก็ได้วันก็ได้วันที่ออกอากาศชัดเจนแล้วก็คือวันอาทิตย์
กระเถิบมาอีก วัน
เริ่ม 6 พฤศจิกายนนี้
ใช
นะ
่
ทุกวันอาทิตย์ นะแต่ไม่บอกว่าเวลาไหน นะ
ยังหาช่องอยู่ว่าจะลงตอนไหนดี
ยังหาช่องอยู่
แต่ช่วงนั้น
อาจจะเป็นบ่ายสองอะไรอย่างเงี้ย
คงไม่เย็นหรอกมั้ง
อะไรนะ
คงไม่เย็นหรอกมั้ง พอเย็นตอนนี้เวลาแข็งเวลายังแข็งอยู่พวกเพชรตัดเพชรใช่ไหมแล้วก็มี
นะ เพชรตัด
โจ๊กตัดโจ๊ก
โจ๊กตัดโจ๊ก
มาแพ็คคู่กันเลย
แพ็คคู่
หรืออาจจะลงหลังจากนั้น
แล้วรายการก็ดี
ลงหลังจากนั้นหรือเปล่า
หลังจากนั้นเหรอ
สามทุ่มครึ่งอะไรเงี้ย
อันนี้ก็น่าสนใจ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
หรือไม่ก็ช่วงบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ยบ่ายสองเงี้ยชั่วโมงนึง แทนรีรันอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ The Steamer 6 พฤศจิกายนนะครับส่วนอีกรายการหนึ่งครับ
สตาร์เชฟ
รายการที่ผมเข้าใจว่านึกว่า <laughs> ไอ้ บริษัทไอ้ H Group นั้นทำนะโอเคไม่ใช่นะครับ
เอ้ย
ผมไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่
ผมก็ตกใจนะฮะโอเค Star Chef นะครับผมนะทุกวันเสาร์ สองทุ่มห้า น.เริ่ม15ตุลาคมนี้นะ
ตอนแรกเขาบอก8พอ8มีวอลเลย์บอลย้ายอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วกัน
วอลเลย์บอล ย้าย ใช่วอลเลย์บอล วันที่8ไอ้ ทุ่ม 45จริงนะ
นะฮะ
ก็เลยเลื่อนมา
ใช่ใช่ อ่ะ
ส่วนเทปไฟเทนก็ยังอยู่
อยู่ก็เหรอ เขา
หรือเปล่า
ยังประกาศเวลาเดิมนะฮะ
ครับผม
เพราะว่า
ยังอยู่หรือเปล่านะ
พุธ ใช่ใช่เพราะว่าวันพุธที่จะถึงเนี้ย เขาบอกว่า มันจะชนกับร้องล่าเหรียญอีกเทปหนึ่ง เขาจะเลื่อนมาหรือเปล่า เขาจะเลื่อนมาออนหรือเปล่าหรือไม่ก็เอาออกไปเลย <laughs> ก็ได้ มันเคยมี
เทปนั้นคือหายไปเลย เงี้ยหรอ
หายไปเลยก็ได้ใครอย่าไปรู้
ก็รอติดตามต่อไปนะ
นะฮะหรือว่าร้องล่าเหรียญจะออกอากาศต่อจากวอลเลย์บอลก็ได้
เห็นไป อันนี้ก็น่าสนใจนะ เพราะว่าไอ้อันนั้นอะวอลเลย์บอลจบคือร้องล่าเหรียญร้องเล่นเหรียญเสร็จก็ปากสว่าง
อ๋อมีปาก
ซึ่งปากสว่างมันก็สามารถงดได้
สว่างหยุดได้รายการใดรายการหนึ่งก็งดได้ใช่ไหมมีเพราะว่ามีทั้งร้องล่าเหรียญทั้งปากสว่างอยู่คู่กันสองติดกันเลย
งดได้ครับ ใช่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 
อ่ะก็เป็นความคิดที่น่าสนใจ
เท่าที่จำได้อย่างนี้นะ
นะฮะ อ่ะ
ก็ประมาณนี้
นี่แหละฮะคือตารางออกอากาศของ Workpoint ที่กำลังจะเปลี่ยนไปเนื่องจากการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลนะฮะ ในช่วงนี้
อืม
นะ โอเคนั่นคือเรื่องของ Workpoint เรื่องหนึ่ง นะฮะ
อ่ะ
เมื่อวานมีนี่
เมื่อวาน The Voice
เมื่อวานมี The Voice The Voice All Star นะฮะ
อืม
กับเรื่องของ รอบ semi-final สัปดาห์แรก
ครับ
นะฮะ
ครับผม
ซึ่งชวนแล้วล่ะมี2อาทิตย์ทั่วมี2อาทิตย์ถ้วน
อ่า
เทปนี้เป็นใครกับใครเป็นโค้ชทีมกับโค้ชโจอี้ถูกไหม
อืม
นะฮะผมจะไม่ spoil แล้วกันเพราะว่าผมก็ยังไม่ดูทั้งหมดเลย <laughs> ว่าใครเข้าใครออก
เออ
ยังไม่ได้ดูฮะแต่ถ้าไอ้นั่นแล้วก็จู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 ไว้จูจูไว้
จุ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 
เพราะตอนนี้เขาก็ลงย้อนหลังแล้วเนาะมันตั้งแต่4 โมงแล้วล่ะ ดูเต็มตอนได้เลยนะฮะทางช่องของ
ใช่ใช่
YouTube The Voice All Star เอ้ย The Voice Thailand โทษที
นะ The Voice Thailand ช่องเดิมอะช่องเดิม
ช่องเดิม นะครับ
นะ
ก็ทำให้อาทิตย์หน้าก็ยังเหลือ2โค้ชก็คือโค้ชก้องกับโค้ชป๊อปนะฮะ
ครับผม
แต่เผอิญว่าเมื่อวานมันพิเศษกว่านั้นนะสิโค้ชสเต็มมา
ยังไง โค้ชโอ้โหโค้ชแตมใช่
นึกว่าจะไม่มาแต่แล้วมา
มา
นะฮะแล้วก็ ไปแย่งที่โค้ชป๊อปเล่นนะครับ
เออ
อ้าวก็กรรมการ original กับเอ้ยไม่ใช่โค้ช
ใช่
original มาหมดเลยไง
โค้ช original มาหมดไงโค้ชแตมคือตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งอ่ะ เออ แล้วก็มีหายช่วงหนึ่งอ่ะเออมีหายช่วงหนึ่ง
แล้วก็มีหายแล้วก็กลับมา senior เลยมั้ง
เออ
ก็ไปทีคือ senior เลยนะเท่าที่เห็นอ่ะ
ถ้าจะไม่ผิดนะ เออ แต่ก็ไม่ได้แบบมาแบบมากับโค้ชก้องโค้ชเจนนิเฟอร์คิมโค้ชโจอี้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ นะฮะเอ๊ะคิดถึงบรรยากาศเดิมๆนั้น10 ปี10 ปีนี่ผ่านไปเร็วมากเลย
เออ
นะฮะตั้งแต่ผมยัง
ถึงขั้นมีรูปถึงขั้นมีรูปอะไรอ่ะโค้ชป๊อปนั่ง <laughs> นั่งแบบ
<laughs> หงอยเลยอ่ะอ้าวเหี้ยเขาจองกันหมดแล้ว
นั่ง นั่ง เหี้ย นั่นแหละ
นะฮะ อ๋อแล้วตอนนี้เขามีกิจกรรมด้วยนะฮะใครที่อยากดูรอบ
ครับ
final แบบติดขอบเวทีขนาดนั้นเขามีกิจกรรมนะฮะ
อ่า ยังไงสิ
ถ่ายดูเอ็ดลง TikTok ใช่ไหมไอที่บอกว่าฉันเนี่ยเมื่อถ้าฉันขึ้นเวทีรอบ final อะไรนั่นน่ะอยู่ในเพจ The Voice Thailand นะครับ
อ่า
ไปดูอะไรอีกกิจกรรมของเขาได้
อืม
นะ
อ่าได้
เอาตรงผมก็อยากไปดูนะฮะแต่ไปไม่ได้ <laughs> ไกลเกิน
ไปไม่ได้เหมือนกัน
ไกลเกินไกลเกิน
อยู่ร้อยเอ็ดไปไม่ได้
นะฮะอยู่โชว์ดีซีเนี่ย <laughs>
เออ
โชว์ดีซีอยู่ใจกลางนั่นไม่มีอะไรผ่านเลย <laughs> นะครับ
คือ
ไปก็
ต้องนั่งแท็กซี่ไปอ่ะก็
ไปยากอยู่
เออ ไปยากอยู่
<laughs> อยู่อ่ะ โอเค
นั่นแหละ
ขอกลับเข้ามาที่เรื่องของ
เออ ไอ้มาสเตอร์เชฟอันนี้
มาสเตอร์เชฟทำไมฮะ
ฮะ
มาสเตอร์เชฟทำไมฮะ
มาสเตอร์เชฟตอนนี้ก็เริ่มเปิดเผยแล้วว่าใครบ้าง
ใช่เราเปิดเผยตั้งแต่
ที่มาแข่งขันไม่ได้มาเป็นเงานะ
มาเป็นรูปเลยแหละว่าใครมา
เออ
<laughs>
ใช่ตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ละ เมื่อวานเนี้ย
ฮะ วัน
ตอน6 โมงเย็น
วันอาทิตย์เหรอ
เมื่อวานนี้
เมื่อวานเขาฉายเหรอหรือยังไง
เปิดแล้ว ไม่เปิด เป็นรูปอ่ะเป็นรูปมาสเตอร์เชฟ
อ๋อเขาโพสต์รูปออกมาแต่เผอิญว่า
ว่าใค รบ้างที่เป็นเงาอ่ะเออ
โอเคแต่เผอิญว่าไอ teaser อ่ะเขา teaser เรานำเสนอไปแล้วว่าวันเสาร์ไง นะฮะก็
ใช่
teaser นำเสนอไปแล้วนะครับว่ามีใครบ้างอ่ะใครยังไม่ดูอีกสักทีแล้วกัน
อืม
<laughs>
อ่ะ
ยังอยู่ อ่ะหาก่อนอยู่ตรงไหนแป๊บนึงนะฮะ
อืม
ก็มันจะมีนะฮะ พี่เป็กกี้ตามคาดนะครับ <laughs> ที่มา
ครับ
บิตคอยเคสเนาะ
ครับผม
ตามคาดเลยแล้วก็มีพี่อุ๊บเป็นต่อนะฮะ ก็ตามคาดเนาะก็ตามคาดอีกเหมือนกัน
ปกติ
<laughs>
ครับผม แล้วก็มีคุณแพท Power Pat นะ
เตรียมพบกับการแข่งขันของเหล่าดาราและเซเลบริตี้
ฮะ เพชรเพราะว่าเพชรนะฮะอ่ะขออนุญาต เปิดดังไปหน่อย <laughs> นี่
อ่า
แบบนี่เซเลบริตี้นะครับ มีแพทพาวเวอร์เพชรนะครับแล้วก็มีคุณโบทีเคนะครับหรือโบไทอัมคิงดอม
ไทออนคีดอม
นะฮะแหม่ชิงเข็มขัดเหมือนเดิมนะฮะเข็มขัดแชมป์เหมือนเดิมเลย
นะ
<laughs> มีแป้งออจิลานะครับมีดีเจดาด้านะครับแล้วก็นักแสดงช่อง7นะครับคุณเมฆนะฮะ
คุณเมฆจุติ
นะครับไม่ใช่ธีรวัฒน์ทอมิระนะฮะ
ทราบครับ
เอาไม่ใช่เหรอ
บ้าบอ
โอ้ถ้าไปจริงนี่ฮาเลยฮาแน่นอนนะครับมิกอยากไปไหม
อ่า
มิกดูเราอยู่ไหมเนี่ยถ้าดูอยู่บอกหน่อยนะว่าอยากไปเปล่ามาสเตอร์เชฟอ่ะ
นี่ไง
ภาคคนปกติอ่ะ
นี่ไง Master Celeb on GS Plus
เดี๋ยวไอรอนเซเลบยังไม่พออีกเหรอ
ทำตามโจทย์นะฮะ
เออ
หยอกหยอก อย่าหาทำเลย
มาบอก นะฮะ
นะฮะ
เนี่ยอ่ะมาสเตอร์เชฟเซเลบริตี้ซีซั่น3นะฮะ ก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวก็ได้ดูกันแล้ว 6 โมงเย็นช่อง 7นะฮะ
ใช่ทางช่อง 7 แล้วก็ Facebook Live ของ MasterChef Thailand
เฟซบุ๊กของช่อง 7ด้วยครับ stream เดียวกัน
สตรีมเดียวกัน
อ่ะ
นะ
เมื่อกี้เราพูดถึงจีพัทนะฮะก็เมื่อวันเสาร์ที่เลยเมื่อวันเสาร์นะฮะก็ทางที่อิสระครับก็จะเพิ่มปุ่มใหม่อีกเยอะแยะมากมายประมาณ 4 5 6 ปุ่มนะฮะ
ครับผม
บางปุ่มก็ได้รับอิทธิพลมาจากเราเต็มๆนะ
นะ ครับผม
ถ้าพูดกันตามตรง
English on Twitch นะฮะ
English on Twitch ร่วม on tour โดยอีตัว สปอนได้นะฮะ f@yahoo.com
เราไม่มีรถนะฮะเราไม่มีรถนะฮะ
ไม่มีรถ
นะ
นะฮะได้รับอิทธิพลกันเต็มๆอะไรอย่างนั้นนะครับ
ร่วมออนทัวร์โดย GN พัท นะ แล้วก็มีปุ่มอะไรอีกอะไอ้จับเวลาแจกร้อย
นะฮะ จับเวลาแจกใช่ แล้วก็มี
อเมริกากินอีก
เมกากิจมีอันหนึ่งแล้วก็มี International
International
ก็คือ
ของเราไม่มีของเรามีแค่อังกฤษ
เราอังกฤษก็จะแย่อยู่แล้วนะฮะ
นี่ International
จะให้เราพูดภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาฮกเกี้ยนภาษากวางตุ้งภาษา สวีเดนภาษานอร์เวย์ภาษา อะไรแล้วแต่คุณเลยนะครับ
ก็ยาก ค่าผมเถอะ
ติดนิดเดียว
นะครับผม
เราจะคุยกันรู้เรื่องไหม
ได้อีกเรื่องหนึ่ง นะ
ภาษาสวีเดนผมนึกได้คำเดียวนะครับก็คือว่าอีดอกนะ
อีดอก
อีดอกแปลว่าวันนี้นะฮะอีดอกอีดอก มันต้องมีสำเนียงด้วยนะถ้าไม่มีสำเนียงนี่คือเหมือนด่า
อีดอก เหมือนด่าอีดอก
อีดอก อีดอก
นะ
อีดอก
ดอก
อีดอก
นะอย่าทำ
อะไรอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นจะแลกคิดดีๆนะฮะพวกคุณ
นะอย่า คิดดีๆ
คุยกันได้หรือเปล่า
นะฮะ ด่ากันล้วนๆนะฮะ นะฮะ ถ้าสุภาพอ่ะโอเคไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าแบบ
นะ
เย็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ด เมื่อกี้เซ็นเซอร์ผิดคำโทษ
อ่ะ
เจ็ด
เจ็ดอะไรฮะเจ็ดอะไร
ซวยไล เจ็ดแจ้นะ
อ๋อ เออ
อย่างนั้นแหละ นะ
อ่ะอ๋อขอ
คุณจะได้ความเพลิดเพลินอีกแบบหนึ่งฮะ
ครับผมนะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งนะฮะมาบอกของเราในค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะ
ไอ้เหี้ยทวยโชว์
ผิดคาดกูมาก
มันคืออะไรก็ได้จริงๆอ่ะ
เอออะไรก็ได้
คือ
เกม
เรารู้นะว่า คือเรารู้นะพ่อมีแชทหนึ่ง แชทชื่อว่ามาบอก ขออันนี้ขออนุญาตพูดแล้วกัน
อ่า อ่า
มันก็จะมีการเตรียมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ก็งงเอ๊ะทอล์กโชว์ โชว์ออฟ เล่นรายการอะไรวะ
ทอล์กโชว์โชว์ออฟ
ไอ้เหี้ย คือเรารู้ก่อนแต่ว่าเราไม่พูดไง
ก็ไม่รู้
เรารู้ว่าอ๋อเป็น แต่กูไม่รู้รายการอะไร
ก็ไม่รู้
ไอ้
ก็ไม่รู้ว่ามันคือรายการอะไรแต่มีคำว่า show off มีคำว่าทอล์กโชว์
มีคำว่า
ถ้ากูอยู่ในนั้นกู
อ๋อไอ้เค
เอะใจตั้งแต่ show off แล้ว
เห็นแต่โชว์
เออ
พอเห็นไทยลูกทุ่งนั่นโอเคกูเก็ตละ
เออจบเลยพอรู้ไทยลูกทุ่งก็นี่รู้กันหมดแน่นอนนะฮะ
เชี่ย
ก็เลยออกมาเป็น
รู้
Twilight Show นะฮะซึ่งคนที่กดแรกต้องไปเป็นแขกรับเชิญนะฮะเป็นสัมภาษณ์กับพิธีกรของเรานะฮะก็คือคุณ
ทำไมได้ ครับ
โอ๊คนวพลนะฮะริมประพันธ์ไม่ใช่
คุณนนท์ คุณโอ๊ค คุณนนท์เป็นแขกคุณโอ๊คเป็นพิธีกร
คุณ
นะฮะ
ใช่ฮะ เขาบอกว่าเป็น Twilight Show ที่รวบรัดมากนะครับ15นาทีต้องทำทั้งหมด 4-5 ช่วง
15 นาทีฮะ 4-5 ช่วงใน15นาทีนะฮะ
นะฮะ คือเปลี่ยนช่วงนี่คือเปลี่ยนกันเร็วมากนะครับก็คือไม่ให้แขกรับเชิญกูไปไหนเลยนะฮะโดนยกไปด้วยนะครับ
เรายกไปด้วย
<laughs> กู
ใช้แบบเลื่อนฟื้อ
ไม่มีไฮดรอลิกทั้งนั้นนะฮะทีมงานยกไปทั้งสิ้นนะครับกูสงสารเขามาก
ยกไปเลย นะ
คุณนนท์ต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยกูสงสารเขาจริง
แล้วก็ เนี่ยนี่คือของรางวัลที่ผมได้ จาก
อ๋อใช่คุณได้จากชิงโชคใช่ไหมฮะจากเครื่องสำอางมาบอกอะฮะ
มาบอก เครื่องสำอางมาบอก
ภูมิใจใช้มาบอก
นะฮะก็จะเป็นรูปนี้นะ
โอ้โหกูตั้งวอลเปเปอร์นะฮะดีมากเลย
นี่นะฮะ ตั้งเป็นสิริมงคลนะฮะ
โอ้สิริมงคลมากนะฮะจาก UCC นะฮะ UCC เลยนะฮะเออ
ครับผม
แล้ว
แจกรูปพิธีกรเลยนะฮะ
เดี๋ยวนะแล้วใครได้รูปพี่นัทไปอ่ะ
เดี๋ยวนะ จำไม่ได้อ่ะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้อ๋อ คุณพักถ้าจะไม่ผิดนะ
อ๋อคุณพักได้ไปนะครับ
คุณพัก
เหมือนเขาจะยืนยันสิทธิ์แล้วแหละ นะฮะ
นะ
ถึงยังก็ไปยืนยันสิทธิ์ได้นะครับมีเวลาตั้ง24วันนะฮะ
วัน นะครับผม24วันเลยนะ ยืนยันก่อนก็ดีนะ
ทำไมให้เวลาเยอะจังวะกูไม่เข้าใจจริงๆ
ถ้าเป็นเงินอ่ะโอเค24ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย 24 ชั่วโมง
อะไรว่ากันไป นี่รูป
นี่รูป
ปวดกระบาล
48 24 วัน เจ๋งดีว่ะ
นะฮะ
ก็ประมาณนี้
แต่กู
เนี่ยนี่คือ
ก็ยังไม่เข้าใจว่าไอ้ช่วงหม้อโชคนี่ทำไมต้องเอาฉากที่เป็นแบบรายการ
รายการช่างรายการ โอ้โหแล้วคนละช่องด้วย คนละช่องคนละ
ฮะ เหมือนคนเหมือนดูทีวีอยู่แล้วอยู่ดีเปลี่ยนช่องหรือใครหรือมีลูกหรือว่าลูก เด็กทารก2 ขวบเนี่ยเผลอกดปุ่มเลข5อะไรเงี้ย ปุ่มเลข
เลข5ปึก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ
แฟนพันธ์ไทยหลังอานค่ะ
อะไรเนี่ยไม่นับการเลไปช่องพิชชี่ใช่ใช่ใช่ไปช่องพิชชี่
นะ เดี๋ยวนะ
ไปช่องพี่พิชชี่นะครับ
อันนั้นผมไม่ทันจริง
ใคร request ก่อน
เดี๋ยวนะ ช่องเจียนพัดไปเลทไปหาช่องพี่ชี่
ใช่
นี่ไม่ทันจริง อันนี้ไม่รู้
แล้วที่เหลือเชื่อกว่านั้นพี่เขาไปส่องด้วยนะว่าเราทำคลิปอะไรบ้างอ่ะ
เจ๋ง
สุดยอดจริงๆเย้
เรากำลังจะดังแล้วครับ
นะครับ ช่องเราก็เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดฮะกระโดดไปไกลมากเลยอยู่ไหนไปลอนดอนเลยอ่ะ
ให้ลอนดอนเลยนะฮะ
กระโดดไปไกลมาก
เจ๋งแจ๋ว
สุดยอดจริงๆนะฮะโอเคเราว่ากันของปากของคอนะครับวันนี้ไม่มีข่าวอะไรเลยนะฮะเราก็แค่คุยกันเม้าท์มอยว่าเราแค่ว่ามีรายการย้ายเวลามีรายการนู้นไปแบบนี้รายการนี้ไปแบบนั้น
นะฮะ ครับผม ไม่มีข่าว
แล้วรถมหาสนุกนะฮะของช่องไทยรัฐเขาไอ้นี่เขามีเทสรวมภาพจะไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ
เทปลงภาพ หรือพักแค่พักอะไรอย่างเงี้ย
แค่พักก็ได้เดี๋ยวว่ากันต่อไปนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะรายการต่อไปที่ ET 3 นาทีบะหมี่สุกนะฮะคุณก้องก็ยังอยู่กับเรานะครับ
ครับผม นะหาคนไม่ได้ฮะตอนนี้
ครับผมนะฮะก้องก็อยู่ไปก่อนแล้วกันวันนี้
ครับผม นะ จนกว่าจะหาคนได้
ครับผมเราก็จะจับกลับมาเจอกันใหม่นะครับทุกวันจันทร์นะฮะ 6:30 นทางช่อง Fourtytv ครับ twitch.tv/Fourtytv44 นะฮะ แต่เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าพี่ชี่เขาออนอยู่ไหม
แล้วก็ย้อนหลังทำ YouTube ขอดูหน่อย Twitch
I am พี่ชี่ ถ้าออนนี่คือคุณต้องหลีไปไหม ไม่จำเป็นไม่ต้องนะ อยากให้เหล่ไหมอ่ะอยากเหล่ไหมอ่ะบอกหน่อยอยากให้เหล่ไหม
ตอนนี้ twitch ไม่ได้ไลฟ์ปะ
อ๋อไม่ได้ไลฟ์โอเคโอเค
ไม่ได้ไลฟ์
โอเคดีนะฮะเดี๋ยวกูเขิน <laughs> ไม่ใช่
ตอนนี้ที่ผมติดตามคือ R40 TV 1 Workpoint 2 White TV 3รับทราบ4ตอนนี้ที่ไลฟ์อยู่
อ๋อมีรับทราบเหรอฮะโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะว่าผมจะพาเลไปที่ไหนนะครับ
อะไรวะ ลืมแขกโต๊ะ4นะฮะไปดูกันได้นะครับผม
เดี๋ยวเจอกันกับควิกไอทีอีกสักครู่ฮะส่วนจิพัฒน์ UPDATE XTRA วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ